ครับวันนี้อยู่กับอีสานพากินชมเที่ยวนะครับ วันนี้ออกทำความสะอาดนะครับ โรงเรียน บ้านโคกสะอาดนะบนด่านช้างอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ขอบคุณน้ำใจจากจิตอาสา ทุกหมู่บ้านนะครับ11หมู่บ้านนะครับ ขอบคุณนะครับ นะครับ บรรยากาศนะครับกับจิตอาสาทุกหมู่บ้านนะครับ บ้านไหนมาก็ดีนะครับ นะครับ ขอบคุณ ความกำลังใจจากอสมสตรีหมู่บ้านและจิตอาสานะครับ ทั้งชายทั้งหญิงนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามานะครับ วันนี้ก็มาทำความสะอาดเป็นที่โรงพยาบาลสนามนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็นั่งพักเหนื่อยกันนะครับ กินกาแฟกันนะครับ นะครับ นะครับ นะครับจิตอาสามันช่วยกันนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงใจนะครับ ที่เข้ามาช่วยนะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณ เป็นกำลังใจนะครับ รอนั่ง <laughs> ได้ครับทุกกำลังใจทุกแรงใจนะครับ วันนี้ก็สองสหาย คู่ใจนะครับทำความสะอาดดูกางเกงจะหลุดแล้วครับ <laughs> ได้ครับทำความสะอาดนะครับ โดมนะครับ โรงเรียนประชาสังคม ชาตินะครับ ขอบคุณนะครับทุกทีมงาน นะครับวันนี้ก็มาทำความสะอาดนะครับทำที่โรงพยาบาลสนามนะครับ นะครับสุดยอดนะครับ บ้าน โคกสะอาดตำบลด่านช้างอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ นะครับสวยๆกันนะครับ วันนี้ก็โอ้ยขยัน นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงใจนะครับที่มานะครับ วันนี้ก็โอ้มาก็มานะครับตามมากันเรื่อยๆนะครับ นะครับทุกกำลังใจทุกแรงใจนะครับ นะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ มาช่วยกันทำความสะอาดกันนะครับ ก็ นะครับ
ไปพูดอีกนะครับทำความสะอาดในห้องคุณ เอาแล้วที่เป็นโรงพยาบาล
นะครับ นะครับ <laughs> นะครับ นะครับทุกกำลังใจทุกแรงใจนะครับ ที่มาช่วยนะครับ จะไม่ทำความสะอาดในห้องนะครับ มาดูกันนะครับ นี่ครับทำความสะอาดในห้องนะครับ น้ำล้างฆ่าเชื้อนะครับ ใครอยากกินนมกินได้นะครับเนี่ย <laughs> กินได้นะกินได้ ครับกินเลย นะครับ นะครับกำลังใจทุกแรงใจนะครับ นะครับวันนี้กะขยันนะครับ นะครับฝากด้วยนะครับ นะครับ ฝากด้วยนะครับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้มาทำความสะอาดทำโรงพยาบาลสนามกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับ